แก๊สเยอะมากครับวันนี้ ถังนี้เป็นไม้ท่อนใหญ่มากครับวันก่อนเผาด้วยถังนู้นแล้วมัน เป็นถ่านไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลยลองมาย้ายมาถังนี้แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เสริมคือใส่ตะแกรงรองก้นไป สูงขึ้นมาจากพื้น ประมาณแปดเซน ก็เสีย พื้นที่ไปนิดหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือวันนี้มันคายแก๊สเร็วมาก แล้วคายแก๊สได้ดีดีมากๆด้วย ไม้ท่อนใหญ่ กฐินเทพา มีพวกกันที่เขาเผาก่อนหน้านี้เขาบอกโอ้ไม้ตัวนี้เผาค่อนข้างยากนะ ผมก็เอามาลองกันก็จริงๆวันก่อนถังนู้นน่ะมันคายแก๊ส แค่แป๊บเดียวเองประมาณไม่ถึงชั่วโมงแล้วมันก็ดับ วันนี้เอามาทางนี้คายแก๊สโอ้โหสูงมาก แล้วก้นถังนี้ก้นถังนี้เห็นชัดเจนนะปกติไม่ค่อยเห็นที่เปลวไฟเท่าไหร่นะ เพราะตอนนี้พัดลมผมก็ปิดปิดไปละ ก็ ฟืนก้นเตาก็ปล่อยมันไว้งั้นนะ ที่ฝานี่ผมซีลด้วยดินเหนียวไว้เยอะมากนะมันก็ยังเอาไม่อยู่ผมก็ยังไม่รู้จะเอาหาวิธีไหน ส่วนน้ำส้มควันไม้ก็มันมันใช้เวลาเร็วนะตอนนี้เพิ่งได้สัก ลิตรกว่าๆลิตรครึ่งเลยนะ เพราะเป็นไม้ที่ถูกเผาไปแล้ว รอบหนึ่งแล้วมันไม่สุก ไม่สุกผมก็เลย เปลี่ยนถัง มาเอาลงถังนี้ดีกว่า แล้วก็ โมดิฟายไปนิดหนึ่งก็คือเพิ่มตะแกรง เพื่อให้ใต้เตามีพื้นที่ ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็ก็ได้ผลเกินคาดนะเนี่ย มีไฟที่มันออกมา ของปล่องนี่ รุนแรงมาก อันนี้ถ่านถังที่ที่เผาถ่านที่แล้ว ของถังถังนี้นะฮะอันนี้ ผมเอาออกมาละก็ พอใช้ได้ แต่ก็มีก้นถังอยู่นิดหนึ่งที่มัน ไม่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็เอาเลยเอากลับไปรวมไว้ในถังนี้ ได้เต็มถังพอดี วันนี้ผมได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะการเพิ่มตะแกรงเข้าไปนี่เออใช้ได้ มีประโยชน์ วันนี้ไฟห้องเผาไหม้รุนแรงมากผมใส่ขยะพลาสติก ไปชุดใหญ่เลยเผาเออดีหมดเลย ได้ประโยชน์จากเผาขยะอีก วันนี้ ไฟบ้าคลั่งมาก <laughs> ผลพวงจาก ไม้ที่เผาไม่สุก ไม่เป็นถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามากลับมาเผาใหม่อีกครั้งหนึ่งโอ้ทีนี้ โมดิฟายเตาอีกนิดหนึ่ง แจ่มเลยทีนี้ คายแก๊สตั้งแต่สี่สิบนาทีแรก จุดสี่โมงสามสิบห้า ห้าโมงกว่าๆมัน คายแก๊สแล้ว แล้ววันนี้ในห้องเผาไหม้แก๊สแก๊สดีมาก ผมปิดพัดลมมาประมาณสักสิบห้านาทีแล้ว ไม่มีการเติมฟืนผมใส่ขยะพลาสติกเข้าไปเผาหมดเลย